ค่ะวันนี้น้อง Piano นะคะ ก็จะมารีวิว เจลเล่นะคะของพี่ๆที่ร้องเพลงติดฝนแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไปซื้อมาสองรสนะคะ ก็คือรส ลิ้นจี่กับพีช ใช่ไหมวะ เออใช่ใช่ใช่ นี่จะเป็นพี่คนนี้เลยนะคะซื้อกันได้นะคะอยู่เซเว่นเราไปเซเว่นมา แล้วก็พี่คนนี้เราชอบมากที่สุดแล้วในวงนี้นะคะ เป็นรสองุ่นกับรสสตรอเบอรี่นะคะนี่เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลย ขอแกะดูพี่คนนี้ก่อนก็แล้วกันอันที่ชอบเอาไว้ทีหลัง มาดูปากเรากัน ชมพูชมพูทั้งที่ไม่ได้ทา แกะสวยๆดีกว่าพอดีชอบอ่ะ เอากรรไกรแป๊บ มาลืมไปว่ากรรไกร ไม่มีค่ะเอาไปที่อื่นหมดละ แกะสวยๆหน่อยสมัครแกะงาน จะออกแล้ว ประมาณนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ถ้าหนูอยากจะเป็นยีราฟ เฮ้ยทุกคน นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ คน บัตรอะไรอ่ะ เฮ้ย สวยมาก สวยมากเดี๋ยวแบบ